ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมครับ กับเล็ก เกษตรหลังบ้านนะครับ วันนี้ ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาดูมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ที่สวนหลังบ้านนะครับ ว่า มันจะเป็นยังไง มันจะกินได้หรือยังนะครับผม นี่ครับมะพร้าวครับข้างบนเลย นี่นะครับมะพร้าว ทีนี้ผมก็จะขึ้นนะครับ ขึ้นไป พยายามมาดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เราก็จะผ่าดูนะครับ ผ่าสดๆจากต้นเลยครับ เราจะกินได้ยัง อ่อนหรือแก่ ส่วนมากให้เราดูนี่นะครับแบบว่า ถ้าตัวนี้มันยังเป็นแบบสี เขียวอ่อนๆนะครับ ก็แสดงว่ามันยังอ่อนอยู่ แต่ถ้าตรงขอบตรงขั้วตรงนี้ มันเป็นสีเขียวแบบ เข้มๆพอประมาณหนึ่งนะครับ ก็ถือว่ากำลังกินครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ผมจะผ่าให้ดูเนี่ย ก็คือตัวนี้กำลังกิน ไม่อ่อนนะครับตัวนี้ แล้วก็ไม่แก่ครับ พอดี นี่นะครับ นี่นะครับ ดูเนื้อครับ นี่ก็คือกำลังพอกินเลยครับ ยอด อื้อหือ หวาน นี่นะครับ มะพร้าวหลังบ้านครับ มะพร้าวน้ำหอม โอ้ สุดยอด อร่อยหวาน อื้อหือ ฮ่า สดชื่น นี่ครับ ก็เลย นะครับดูมะพร้าวครับ เดินมาครับ เดินมาเลย นี่แหละครับมะพร้าว วันนี้ก็กำลังมีครับ แต่กนี้กูนี่กำลังอ่อนอยู่นะครับ นู่นแหละครับ นั่นแหละครับ เป็นแถวยาวเลยครับ นี่คือมะพร้าวน้ำหอม ครับผม หลังบ้านนะครับ ก็ปลูกมานานหลายปีแล้วครับ ก็ได้กินทุกปี ได้กินตลอดนะครับ เนื้อหนาหอมหวานนะครับ ยอด อร่อยครับ หวานหอม อื้อหือ โอ้ย สดชื่นนะ ผมจะผ่าให้ดูเลยทีนี้ สับ เอา ปั๊บ ปั๊บ นี่ เห็นไหม นี่นะครับ สุดยอด นี่แล้วก็เตรียมมาอุปกรณ์ <laughs> ช้อน <laughs> นั่งกินแม่ง เอา แจ๋ว มาครับ มากินด้วยกันครับ สุดยอด เดี๋ยวเอาไปก่อน เดี๋ยวเก็บก่อน อย่างนั้นเข้าตา นะ ฟังแล้วนะ อึ๊บ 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 โอ้ เหนียว เหนียว เหนียวเหรอ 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 เหนียวบ่ นี่ เหนียวบ่ นี่ นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ให้เพื่อนๆ นะครับ กดซับสไครบ์นะครับ กดติดตามไว้นะครับ แล้วจะมีคลิปหลายๆ คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อีกก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆ นะครับ ต่อไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ สำหรับคลิปเก็บมะพร้าวหลังบ้านนะครับ มะพร้าวน้ำหอมหลังบ้านเด้อครับเด้อ แต่มีเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ